สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย พบกับเมนูดีๆสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เป็นเมนูโกโก้เย็นรสนัวมาก เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ง่ายๆ สบายๆเลย มีโกโก้ตรามือค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน 60 ml นมข้นจืด 30 ml และนมสด 30 ml สำหรับทำฟองนมค่ะ ให้เรานำน้ำร้อนมา 150 ml ค่ะ แล้วเราก็ตักโกโก้ตรามือลงไป 2 ช้อนโต๊ะ เราต้องใช้น้ำร้อนนะคะ จะทำให้โกโก้ละลายง่ายค่ะ จริงๆแล้วตัวโกโก้ตรามือนี้ก็ละลายง่ายนะคะ คนแป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้วค่ะ ให้เราคนจนตัวโกโก้นะคะ ละลายในน้ำร้อนจนหมดเลย ไม่มีเศษผงและตะกอนนะ หอมกลิ่นโกโก้มากเลยค่ะตอนนี้ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้โกโก้อร่อยค่ะ ให้เราเอาแก้วที่เราละลายโกโก้เมื่อกี้นะคะ วางลงไปบนน้ำแข็งค่ะ เมื่อโดนความเย็นโกโก้จะมีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เวลากินมันจะนัวมากขึ้น แล้วเราก็จะเติมนมข้นหวานนะคะ ลงไปในโกโก้นะ 60 ml และนมข้นจืด 30 ml ในคลิปเนี่ยพี่เจทำนมผสมเอาไว้แล้วก็เทครั้งเดียวนะคะ ถ้าใครใช้นมผสมให้ใช้นมผสม 90 ml เลยค่ะ ง่ายและสะดวกดี นำโกโก้ที่เราแช่น้ำแข็งเมื่อกี้มาค่ะ แล้วเราก็เทนมผสมลงไปเลย 90 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ การทำวิธีนี้จะทำให้โกโก้เนี่ยเข้มข้นแล้วก็นัวมากค่ะ เวลากินเนี่ยลูกค้าชอบมากเลย นำนมสดที่แช่เย็นจัดมา 30 ml ค่ะ เราจะทำฟองนมกัน ใช้เครื่องตีฟองนมนะคะ ปั่นนมให้เป็นฟอง ตัวนมต้องแช่เย็นจัดนะคะ ถึงจะตีฟองขึ้น แล้วเราก็ได้ฟองนมที่เนียนกริบเลยค่ะ เทโกโก้ลงไปในแก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ แล้วเราก็เทฟองนมที่เราตีเอาไว้ลงไปที่ด้านบน ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย สูตรนี้ชิมแล้วรับประกันความอร่อยเลยค่ะ ส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดดูได้เลยค่ะ พิกัดสำหรับการสั่งซื้อวัตถุดิบออนไลน์ก็เอาวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันดูได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ